คุณผู้ชมคะหลายวันที่ผ่านมาต้องบอกว่าเรามีการนำเสนอนะคะเป็นสกู๊ปโครงการสมาชิกวุฒิสภาในพื้นที่ภาคจังหวัดต่างๆรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย7กลุ่มภาคจังหวัดด้วยกันส่วนในวันนี้เราจะนำเสนอในส่วนของกองอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบปะประชาชนที่เป็นจุดศูนย์รวมการทำงานแล้วก็การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะนอกจากการลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชนแล้วไปช่วยเหลือแล้วยังมีหน้าที่ที่จะทำอะไรอีกบ้างไปติดตามได้จากสกู๊ปนี้แหละค่ะ
โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน หนึ่งในโครงการภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนทั้ง 7 กลุ่มจังหวัด ประกอบด้วย ภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ซึ่งแต่ละภาคนี้มีส่วนหลักในการประสานงานและดำเนินงาน ภายใต้โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน นั่นก็คือกองอำนวยการ
คณะกรรมการ อำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนเนี่ยมีองค์ประกอบ ก็เราจะแบ่งออกมาเป็น7ภาคด้วยกันนะครับ ก็มีภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาค กลางนะครับภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ก็หน้าที่ของคณะกรรมการอำนวยการเราก็จะดูแลในเรื่องของการกำหนดนโยบายนะครับแล้วเราก็จะกำกับดูแลเรื่องแผนการปฏิบัติของภาคต่างๆรวมทั้งเราก็จะจัดสรรงบประมาณให้กับภาคต่างๆอย่างพอเพียงนะครับนอกจากนั้นเราก็ยังมีหน้าที่ส่วนหนึ่งก็คือเมื่อคณะกรรมการภาคต่างๆ7ภาคได้ลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้พบกับปัญหาต่างๆนะครับเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับก็จะส่งมาที่คณะอำนวยการนะครับคณะอำนวยการเราก็จะมีคณะอนุกรรมการนะครับที่ทำหน้าที่รวบรวมนะครับแล้วก็แยกเรื่องแล้วก็ ส่งไปให้กับคณะกรรมาธิการคณะต่างๆที่มีหน้าที่โดยตรงให้ช่วยติดตามนะครับนอกจากนั้นส่งเรื่องไปแล้วเราก็ยังต้องติดตามผลจากคณะกรรมาธิการอื่นๆด้วยนะครับอันนี้เป็นหน้าที่โดยตรง คณะอำนวยการเราเนี่ยโดยการนำของท่านรองประธานวุฒิสภานะครับท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรท่านก็ได้ลงพื้นที่ด้วยนะครับ แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายของคณะอำนวยการที่เราลงพื้นที่เนี่ยจะแตกต่างกับ ภาคต่างๆนะครับภาคต่างเขาจะพบประชาชนแล้วก็หน่วยงานราชการส่วนคณะอำนวยการเราจะไปเป้าหมายของก็คือนักเรียนเยาวชนนะครับนักศึกษาอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราเห็นความสำคัญเพราะว่า เยาวชนพวกนี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปนะครับเขาก็จะต้องให้เขาทราบในเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างถูกต้อง
การดำเนินงานของคณะสมาชิกวุฒิสภา โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน จะให้ความสำคัญของประชาชนในทุกภาคส่วน รวมถึงการให้ความสำคัญของเด็กและเยาวชน เนื่องจากเป็นอนาคตของประเทศชาติต่อไป โดยการดำเนินงานในส่วนของกองอำนวยการ โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนนั้น ได้ลงพื้นที่ดำเนินงานสำเร็จแล้วมากมาย ในระดับอุดมศึกษา 4 มหาวิทยาลัย ระดับอาชีวศึกษา 2 แห่ง ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาอีก 7 แห่ง
การลงไปพบ นักเรียนนักศึกษาเยาวชนเนี่ยจะมีข้อแตกต่างกับภาคอื่นนะครับเพราะว่า เรามีความห่างของวัยนะครับสวกับนักเรียนเนี่ยมีวัยต่างกันมากเพราะนั้นการจะเข้าหาเด็กเนี่ยเราต้องหาวิธีนะครับซึ่งจะเข้าหาเราก็ได้จัดทีมเป็นครูบาอาจารย์ลงไปนะครับแล้วพยายามหาวิธีการต่างๆนะครับเพื่อจะให้เด็กได้พูดได้แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนะครับก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับโครงการที่เราทำมาเนี่ยได้รับการตอบรับอย่างเป็นอย่างดีในปีต่อไปเราก็คงจะดำเนินการต่อไปนะครับเราจะพยายามลงไป โรงเรียนต่างๆมหาวิทยาลัยหรือสภาเด็กและเยาวชนนะทุกซอกทุกมุมให้เท่าที่จะทำได้
การทำงานของคณะสมาชิกวุฒิสภาทำให้เห็นว่ามีการลงพื้นที่อย่างจริงจัง เข้าถึงทุกภาคส่วน โดยทำงานอย่างเป็นระบบ เนื่องจากมองปัญหาของประชาชน เป็นงานที่สมาชิกวุฒิสภาต้องเร่งแก้ไข ภายใต้โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน
และนี่ก็คือการทำงานของสมาชิกวุฒิสภานะคะ ท่านได้รับเลือกมาแล้ว ท่านลงพื้นที่อย่างจริงจังจริง ๆ กับการไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ท่านลงพื้นที่ไปดูว่าพี่น้องประชาชนมีปัญหาตรงจุดไหนบ้าง แล้วก็นำมาวางแผนเพื่อการแก้ไขที่สำคัญ ท่านให้ความสำคัญนะคะ กับน้องๆนักเรียนทุกท่าน